สวัสดีครับท่าน สมาชิกทุกท่านนะครับ พาท่านผู้ชมมาชมการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกสองหรือว่าเมืองไทยลีกครับ พาท่านผู้ชมมาที่ สนามโรงเรียนกีฬาจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ในการพบกันระหว่างศรีสะเกษยูไนเต็ดนะครับรับการมาเยือนของชลบุรี เอฟ ซี ครับ จากศรีสะเกษ เอฟ ซี มา
ครับ คือถ้าพูดถึงสายอีสานแล้วเนี่ยศรีสะเกษก็ถือว่าเป็นทีมชั้นนำเลยนะครับ ตอนนี้ก็เหมือนจะไม่กลัวแล้ว <laughs> ทางศรีสะเกษ แลกเป็นแรกครับเอาละครับแอบเนอร์ว่าไงให้มาลูกนี้จะแหวกเข้าไปหลุดเข้าไปเรียบร้อยหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับขึ้นนำแล้วครับในตอนนี้จากลูกยิงของดานิโลครับศรีสะเกษขึ้นนำไปแล้วครับแลกกันแรกครับโอ้
โอ้โห ต้องบอกว่าลูกนี้ยิงแบบใจเย็นด้วยนะครับลงสนามตัวจริงทุกนัด วันนี้ก็ออกสตาร์ทตัวจริงแล้วก็ทำประตูให้ทีมได้ครับเป็นประตูที่เจ็ดของเขาในฤดูกาล ดูครับจังหวะนี้โดนสกัด โดยชาริครับนะครับแล้วไปโดน โอ้โหผู้เล่นของชลบุรีมาเข้าทางใดด้วยทีหนึ่งเนี่ยครับไปโดนขาของจักรพงศ์ครับโอ้โหแล้วกลายเป็นว่า
มันก็เปลี่ยนมาออตาร่า ออตาร่าเปิดเข้ามาเอาครับมีโอกาสได้ซัดลูกนี้ออกไปสะดุดโอ้โห แหมก็เลยทำให้ต้อง cut back เข้ามาให้ออตาร่ายิงลูกนี้ ไม่ตรงกรอบครับแหมโอกาสทองอีกครั้งหนึ่งครับของทางชลบุรีครับลูกนี้ชานรงค์ชานรงค์เปิดยาวเข้ามาคราวนี้เสยเรียบร้อยโอ้โห ก็ยังไม่ได้ประตูอีกอือหือ แหม ชานรงค์ ชานรงค์จ่ายตามช่องมาสวยมากลูกนี้แล้วเรียบร้อยหรือเปล่านี่ยังเซฟได้จะซ้ำอีกครั้งหนึ่งล็อกเข้ามารัดหนึ่งโอ้โหไม่ได้ประตูได้ไงเนี่ย โอ้โห เหลือเชื่อมากครับ แอบเนอร์แอบเนอร์ไหลมา มาดูครับเกมรุกของทาง ศรีสะเกษลองซัดไกลลูกนิดดีด้วยแล้วซ้ำไม่ทันครับโอ้โหยังดีที่นพคุณคว้าจังหวะแรกมานี่ไม่ไกลตัวนะแล้วไหลมาแฮบเนอร์แฮบเนอร์ไหลมาคราวนี้จะจบไหมจบไม่ได้ครับต้องถ่ายมาขึ้นทางซ้าย แล้วเปิดเข้ามาคราวนี้ขึ้นมามงแล้วชงลูกนิด แม่ โอ้โหเจตนาดีแล้วครับแอบเนอร์ชานรงค์ลงมาต่ำเลยครับลงมาล้วงบอลแล้วไหลขึ้นมาตอนนี้ขึ้นมาแล้วต้องตบให้ได้ครับชานรงค์ว่าไงครับกระชากขึ้นมาชานรงค์แล้วยิงลูกนี้ ตรงตัวผู้รักษาประตูนะครับเข้าซองของอดิศักดิ์เลย โยนยาวเข้าไปหน้าประตูก็เคลียร์ทิ้งได้หมดครับ อีกครั้งหนึ่งคราวนี้ติดบล็อกแล้วบอลตกลงพื้นเก็บได้สวยมากแล้วลองซัดเร็วแล้วโอ้โห ตีเสมอได้สำเร็จครับโอ้โหลูกนี้เนี่ยนะครับเคลียร์บอลไม่ขาดครับโอ้โหกลายเป็นโดนชลบุรีสวนตุ้มเดียวหายเลยครับวันนี้
โอ้โหนาทีเก้าสิบพอดีครับ จังหวะทุ่มมาจับบอลโอ้โหแล้วไม่มีใครเข้าประกบซ้ายยัดเสาแรกเลยครับโอ้โห เป็นจังหวะที่ ผู้เล่นของศรีสะเกษนี่ โอ้ไม่มีใครเข้าประกบไปไปหลงทางเดนแลทางฟอกุสเทนี่กันหมดนะครับ
อือหื ผู้สินปานวีดหมดเวลาพอดีเลยครับ ที่สนามศรีนครลำดวนครับวันนี้